ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ากันหน้าสาวทำ สาวทำนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะกับทุนสองร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋ากับการเติมครั้งที่สี่ในเวลาสิบเอ็ดโมงสองนาทีนะจ๊ะพี่จ๋ามาดูกันว่าสองร้อยบาทจะเกลือไหมก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเดี๋ยวยังก็ฝากกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อพี่น้องใครที่เผลอเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วย มา มาก่อนพูดรัวเหลือเกินไปก่อน ไปก่อนได้เปรียบ ช่วงนี้เล่นเกมอะไรอยู่นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกับเจเด้อถือว่าแลกเปลี่ยนกันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ไม่มีสูตรแต่ถ้าใครมีก็บอกด้วยละกันนะ อือหือ อ่าฮือ มาสามสิบออโต้พี่น้อง โอเคมา ช่วงนี้เบื่อกันยังเอ่ยเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะพี่จ๋านะ อืม ไปต่อ สวยไหมยี่สิบห้าบาทยี่สิบสตางค์ เอมา สามสิบสามบาท โอเค very good very good สองร้อยบาทเดินลงแล้วล่าสุด ต่อไม่ต่อ มา โอ้โห ดอกนี้ยังเงียบอยู่ ยังไงจ๊ะ โอเคพี่น้อง เอมาเก้าสิบสี่ เออ เอา มาจากเขาเดินเป็นแปดหน่อย ไปต่อแบบงงๆ โอ้โห โอ้โห มาทีเดียวดอกเดียว เท่านั้นสวยสวย สวยไปเรื่อย ไปเรื่อยเลย มาต่อสามบาทยี่สิบสตางค์ อืม มาเถอะแน่จริง ขอสักคนที่มี เอาแบบใจฟูนะ เออเออช็อตเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ ทำไมก่อน ทำไม scatter ไม่ลงก่อน งงเป็นไก่ตาแตก เออ ยี่สิบแปดบาทแปดสิบสตางค์ สิบมา อืม โอเคไหม หรือจะ เค โอ ยังยังเงียบอยู่แต่แตะแปดร้อยแบบงงๆนะ จะว่าไป เออ หกสิบแปด มาสิ ครึ่งทางไม่มีจริง โอเค โอเค เอาแบบใจฟูได้ไหม ซื้อไปเลย ครึ่งหนึ่ง โครงการคนละครึ่ง เฟสหนึ่งมาแล้วจ้ะพี่จ๋า มา เป็นแต่เงียบเนาะ อืม อืม super mega มา สามสวย โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด วันนี้มันเงียบเหงาเนาะ มันเงียบเหงาเหลือเกินเนาะ ซื้อไปอีกรอบสิ ซ้ำมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไปจ้ะพี่จ๋าที่เบ็ดแปด มา สาม สอง เป็นตามมาได้ว่ารอบนี้พี่น้องนะ มันเหมือนรอบแรกเนาะ โอ้โห ผิดพลาดประการใด ผิดพลาดแหละ เออ พูดไปเรื่อยแล้วล่าสุด ยังไงใครที่เปิดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะเดี๋ยวเราแบบจัดแบบต่อเนื่องเลยด้วยการซื้อนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละเล่นเอามันไว้ก่อนนะ มา เออ สี่ สาม โอเค ขาดทุนย่อยยับ แต่สู้ต่อ ไม่หลับจำเลย เปิดสิบ เปิดสิบแล้วสุด เปิดที่แปดสิบออโต้บ้างมา ลองทำอะไรหลายๆอย่างแล้ว เอออ่ะ ยังเงียบอยู่นะจ๊ะ ห่วย ล่าสุดหนึ่งพันเมื่อกี้ไม่เอาลดอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วเอา เล่นเกมจะให้เกมเล่นเราแต่ล่าสุดโดนเกมเล่นโดนหลอกแล้ว ไม่งั้นก็คงไม่เรียกว่าเกมแล้วจ้ะพี่จ๋าเนาะ อืม โอ้โหยี่สิบห้าบาท ขอเถอะ ขอเถอะอีหนู โอเคก้อนโตก้อนใจมาสองร้อยยี่สิบบาทจ้ะพี่จ๋า ไปต่อ คือเป็นแต่เงียบเนาะ ไปจ้าร้อยแปดสิบสองบาทจ้าพี่น้อง สอแววจะทิ้งกันไปใช่ไหมคนดี โอ้โห เกินต้านลงอย่างงงง scatter จะพี่จ๋าบวกไปจัดไปที่เป็นแปด มา อือหือ สวย สี่ร้อยสี่สิบแปด เลิศ โอเค super mega สี่ร้อยแปดสิบบาทจะพี่จ๋าสวยๆหน่อๆมาเลย สุดท้ายจ้ะ ไปจ้า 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 สี่ร้อยแปดสิบจ้ะพี่น้อง โอ้ my god มา auto หมด ไปต่อพี่จ้าพี่จ๋าด้วยกันซื้อไปเลย ซื้อทีๆเหลือเกินช่วงนี้จัดไปลงอีกตัวไม่ลงปะ เออ มา สิบ auto ก็ได้มา สิบ auto แล้วสุด สิบโยก เออ ช่างมันเถอะ เออ สามสิบแปดบาท มาเอาอีก ค่อยๆไต่แล้วกัน ผมทุนที่สองร้อย ใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็วนกลับไปดูได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะไม่อยากจะ spoil ทุกคลิปมันอยู่นะ จริงๆมันหนึ่งอะเจ๊ทำหลายคลิปนะ เจ๊พยายามเอาคลิปที่ดีที่สุดลงนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ คลิปที่เสียเล่นไม่ค่อยได้เจ๊ไม่ค่อยเอาลงเด้อพี่น้องนะ เพราะว่า มันดูไปมันก็เสียมันไม่มันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ก็เอาคลิปที่ดีที่สุดลงดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ก็นะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อ สอบถามติเตียนกันได้นะจ๊ะพี่จ๋า แต่อย่าด่ากันแรง มาจ๊ะพี่จ๋าลงทุนเมื่อกี้ขาดทุน โอเค โอ้ my god มาอีกรอบสิ อีกรอบสิ รู้รอบนี้จะได้ไหมก่อน คือเป็นจังสั่นไป โอ้โห สุดท้ายที่ขาดทุน หยุดตรงนี้ที่เธอ มา ไปต่อแล้วกัน ไปจะพี่จ๋าขอไต่ไปที่เลขมงคล เปิดด้วยสามสิบออโต้ คือแทนอ โอ้ยมาให้ลุ้น ตามสภาพตามยถากรรม โอเคงง อีกตัว ขอร้องและกราบงามๆไม่ลง เออเอา หยุดสักที ไปต่อจ้า ไปต่อแบบทีๆเลย มา ให้มันรู้แล้วรู้รอด ถ้ามันจะไม่ได้อะ ถ้าลงทุนขนาดนี้แล้วมันจะไม่ได้นะเออ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อพี่น้องนะ ชอบไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ชอบก็กดไลค์ เออ พูดอะไรก่อน เฮ้อเฮ้อ โอเค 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 ไปต่อ ขอเธอรอบนี้นะ อย่าช็อตฟิลกันหลาย มา มาสิ เออ สักทีเธอ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ จบรอบนี้เป็นแต่พ่อว่ะ จริงนะ ครั้งนี้พูดจริงนะ อีกรอบแตกไหนไหม แกว่า ไม่จ้า สุดท้ายท้ายสุดจบที่เค ยังต่อมาเจอยู่ เอาอีกสักที อู้ ร้อยเจ็ดสิบ อือหือก้อนโตก้อนใจมา สองร้อยเก้าจบ โอเค ให้มันจบที่ตรงนี้นะจ๊ะพี่จ๋ารางวัลรวมที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาทนะจ๊ะพี่จ๋านะ ฝากกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าจะขอบคุณอย่างยิ่งที่เอ็นดูกันนะจ๊ะพี่จ๋านะฝากกดไลค์เด้อพี่น้องนะ หรือแชร์ให้เพื่อนดูก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋านะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า พี่น้อง